ถึง
ไปปิดตาแม่
ทุกคนเป็นทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของ
ไม่ไปเรียน
เนี่ยเนี่ยค่ะ
ไม่ไป
สวย
กระเทียมกับพริกเลย
อ่าเดี๋ยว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 ฟังยายก่อนตอนเย็นก่อนลูกตอนนี้มันแดดร้อนมากเดี๋ยวมันตัวดำอีกเดี๋ยวยายจะพาเล่นเหมือนเดิมเมื่อวาน
ฮะ หนูแกะให้ยายให้ยายแกะให้
รับแก๊ปให้อีกหน่อยนะไอ้อะไรวะ
นี้นะ
อาหารคีน
เอาอันใส่ดูก่อนใช่ไหม หนูจะใส่ได้ขอบคุณนะคะ
เอาไปให้
ขอบคุณ ที่ส่ง
บอกพ่อบอกพ่อ
หรือว่าแม่ซื้อ
นานแล้ว
อ๋อนานแล้ว ที่ส่งมาให้หนูนะคะหนูเพิ่งเล่น
พ่ออยากเล่นน้ำอ่ะ
เอออันนี้นี่อ่ะเอาแม่ใส่ให้แม่ แม่ใส่
ไปไปโดดเลยไป
ว่าจุ่มดอกมัน
จมมัน
ไม่ไม่ จ้า
เอาห้าหัวมันสูบลงสิเด็จมเรา
เอาแขนตรงนี้
หนูไม่ใช่เหรอ
หนูต้องหัดว่ายก่อนเนาะ
ว่ายน้ำทำไง
ไม่
นี่ว่ายอย่างเงี้ย
ว่ายน้ำทำไง
หนูต้องหัดก่อนนะว่ายยัง
ไม่ใช่
ถ้าถ้าหนูว่ายก่อนหนูว่ายก่อนว่ายอย่างนี้ว่ายว่ายน้ำก่อนหนูว่ายยังไงว่ายน้ำก่อน โอ้โหอย่างนี้เขาทำไปแล้วนี่เห็นไหม
อ้อมหมูเต็มวิ
แม่ครับอ้อมเนี่ย
ไหม
อันด้าต่ำ
จ้างคอยจ้างไปแล้ว
พิมพ์พิมพ์
ไว้ไว้
ท่านได้เอา
บอกเล่าไว้หน่อย
ไว้ไปกองก้นไปกองก้นห่วยห่วยห่วย
จ้าง
หมายว่ามันนอกสิมากกล่องคนสิเฮ็ด พ่อ
ฮะ
มีมีไล่เราบ่
แม
มีอยู่ห่าง
่มันนี่กองก้น มาลูกข่อยกองก้นมึงเนี่ยพูดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สีแม่นหรอบ่
เฮ้ยฮึดฮึด
เอาตีลังกา
ฮึดฮึด ฮึดอีหล่าอย่าเต้นโกโกวาแล้วลูกแม่มันสิบอกของตาเล่อีกอย่าเต้นอย่าเต้นอย่า <laughs>
เอาคือกองกล
ภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วเลย
อืมมาอีกแล้วคุณ
มันแดดร้อน
มันแดดมันจะไหม้ไงลูกฟังนะ
นี่จระเข้ก็มีเนี่ยจระเข้มันชอบออกมาตอนกลางวันน่ะ
แล้วรถคันนั้นไปจอดอีกแล้ว
ใช่จระเข้แบบว่า
กระจกมันปรับบ่ได้
เขี้ยวยักษ์ใหญ่เลย
แล้วกันมันเอาลงเราขึ้นบ่ได้เลย
จระเข้เขี้ยวยักษ์ใหญ่ เอาต้องไปให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
อะไรที่
เออ
เอออ่ะ
แล้วแต่มันที่เข้าใจ
อ่ะอ่ะ
น้ำน้ำอยู่ไหน
จระเข้ก็มี มีชี
เออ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  คุยกับนาอาร์ตว่าไง
จระเข้อยู่ไหนนะ
อุ้ยตุ๊กตาตัวใหญ่เหรอลูกใครอะ
ตุ๊กตา ก็เดี๋ยวให้เล่นคนฝากไปให้ไปเอารถคันนี้
คือมีตัวเดียว
เออ
ไอ้วัดผาเดี๋ยวที่หนึ่ง
อืม
วัดผาเดี๋ยวที่หนึ่งเทียน
อืม
ไปเอาที่แก้ให้แม่หน่อย
ใครเป็นคนแห่ล่ะมูเจ้าเหรอ เต อ๋อ
เขาแกะเป็นรูปช้างสวยจังเลย
คิดอยู่ว่าวัดผาสิเอา เพราะว่าเมืองเดชชนะมาสองปีแล้วนะ
แกะเหรอ
ก็เฮ็ดแข่งกัน
โอ้ยมี
วัดผาห้องวัดเมือง
แบรนด์เนมไหม
วัดเพชรพลอย
เก็บเงินเราไปซื้อญี่ปุ่น
<laughs>
จะเป็นถือ
อีหยัง
กระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง เยอะมือแรกก็ถูก มันมันน่าซื้อ
อุ้ยอะไรล่ะลูก โอ้พ่อจะอยากใส่ชุด เฮ้ยยังไงก็จะใส่ให้ได้
รักแม่ไหม รักแม่ไหม
กอดแม่อย่ากอดแม่นะ เออเออเออใส่ชุด
รักพ่อไหม
บ้ายังไม่นอนนะน่ะ
ไปเอาผ้ามาไปไปเอาไปชุดว่ายน้ำมาก่อน
โอ้ยแม่คืออ่อนแท้
ป้า
เออผัก
อืม
เอาของกดผิดดิ
นั่นแหละ
ไม่ก็มีข้าวมีกับข้าวแล้วก็ราดหน้าเฉยๆราดหน้าผัก
ข้าวที่เป็น สีดำ
ไม่ไม่ยังไม่นี่
ให้ก่อนนะ
พ่อไปแล้วน่ะ
เอาพ่อไปแล้วเหรอย่าไปแล้วทีนี้
หอมแก้มหน่อย
ให้เออ เอาให้ทุกอย่างแล้วล่ะ
พ่อจะไปกับย่าติ
แมน
ถ้ากลับมาไง
บอกกับเขาเอารถไปป้า
พ่อไปแล้วพ่อไปจ๋ากามแล้ว
ย่าไปส่งย่าเร็ว
เจ้าเจ้าไปกับย่าไปให้โอ้เจ้าไปกับอันพ่อไงย่าครับเอง
อ๋อมัดไปกับหน้าให้เมียแจนครับ แค่นี้ไปคะ
<laughs> ย่าจะกลับแล้วย่าจะไปกับพ่อแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เมย์สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปซอยรถออกจากข้าง
มานอนน้ำข่อยหลายคืนนี่คืนฮอดข่อยได้เจ้าบัดนี้ อย่าลืมคืนฮอดกันเด้อย่า มาใหม่เห็นไหมนั่น